สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรานะคะได้ตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าผลไม้นะคะ ที่ยังมีคุณภาพดีอยู่นะคะ เสียดายค่ะทุกคนไม่อยากทิ้งนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าเราจะนำตะกร้านี้นะคะ พาทุกคนไปทำเป็น ตู้อบต้นบอนสีนะคะสำหรับต้นบอนสีที่เป็นต้นอนุบาลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นตะกร้านี้นะคะ นี่นะคะยังสภาพดีอยู่เนาะก็เอามาดัดแปลงนะคะทำประโยชน์อย่างอื่นได้เนาะอ่ะโอเคค่ะตะกร้าผ่านไปนะคะ ก็มีเชือกฟางนะคะ แล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะคะ ใบนี้เราซื้อมาในราคา ห้าบาทนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเข็มนะคะ แล้วก็ด้ายค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เอาไว้ตัดถุงพลาสติกนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายของเราก็คือนี่เลยค่ะ สกอตเทปค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกก็เดี๋ยวเราจะใช้เชือกฟางนะคะ มัดไปอย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นลักษณะที่เป็นรูปจั่วนะคะ ก็คือรูปบ้านนั่นเองนะคะทุกคน ก็ต้องดึงให้แน่นๆนะคะ ดึงให้แน่นๆ แล้วก็ ก็จะตัด อ่ะ อันนี้ก็มัดเสร็จไปแล้วนะคะ ข้างหนึ่งทุกคน เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเนาะ มาต่ออีกข้างหนึ่งเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ให้มันสองข้างเท่ากัน ทำสองข้างให้มันเหมือนกันนะคะ อ่า นี่ก็เสร็จไปแล้วนะคะ สองข้างนะคะ ก็เราก็จะมัดเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน นี่ โครงสร้างเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ลองเทสนะคะ จับสายดูนะคะ ว่าสายมันตึงพอไหมนะ นี่ค่ะ เมื่อมันตึงเป็นที่พอใจเราแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำพลาสติกรองก้นกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปวัดขนาดก่อนนะคะ พอเราวาง พลาสติกลงไปในก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราวัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ตัด ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ตัดมุมนะคะ ทุกคนทั้งสี่มุมเลยเนาะ เพื่อที่เราจะเย็บเก็บมุมได้สวยๆนะคะ
จากนั้นเราก็เริ่มเย็บขอบกันเลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ เย็บ พื้นรองที่สำหรับจะใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะเป็นพลาสติกเนาะรองก้นไม่ให้น้ำ รั่วลงไปนะคะ ทุกคนนี่ ก็เย็บเสร็จ เย็บ เราก็จะใช้เข็มด้ายเย็บแบบห่างๆนะคะ ทุกคนแค่ให้พลาสติกมันเกาะกับด้านข้างของ ตะกร้านี้เฉยๆนะคะนี่ ด้านข้างแล้วก็ ตรงที่เป็นรูปจั่วนี่นะคะ เราก็จะเย็บแบบห่างๆเหมือนกันค่ะ เย็บลักษณะเดียวกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เย็บเป็นลักษณะที่เป็น แบบ ลายห่างๆแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลย ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้พลาสติกนะคะ เป็น ผ้าพลาสติกยาวๆเนาะมาคลุมตรงหลังคาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานำพลาสติกมาคลุมกันก่อนเนาะ พอเรากะระยะของ หลังคาของ ตู้อบเราได้ พอดีแล้วนะคะ เราก็จะตัดนะคะ ตรงนี้ออก แล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะ ติดลงไป ตรงนี้เราจะไม่เย็บแล้วนะคะ เพราะว่าอ่ามันจะไม่ได้สัมผัสกับน้ำสักเท่าไหร่เนาะทุกคน เราก็จะใช้สกอตเทปแปะลงไปเลยนะคะ ก็ ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรก็ได้นะคะ กรีดสองมุมแล้วก็แปะชิ้นนี้ลงไปเพื่อให้มันยึดกับตัวตัวเสานี้นะคะ นี่แบบนี้ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะทุกคน นี่นะคะคือรอยที่เราตัดแล้วก็ติดสกอตเทปลงไปนะ ตรงตรงมุมหลังคาเขานะคะ มุมกระโจมเนาะ มุมแหลมๆค่ะเมื่อเราใช้พลาสติกคลุมนะคะ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราก็จะปล่อยว่างไว้เลย ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องติดเลย เพราะว่าเราเหลือไว้สำหรับเปิดปิดนะคะ ทุกคน ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็เราก็จะแปะสกอตเทปนี่ค่ะ ยาวลงมาเลยนะคะ แปะสกอตเทปไปเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านล่างเราก็จะแปะสกอตเทปไว้เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แปะสกอตเทปไว้เลย นะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ตู้อบต้นบอนสีอนุบาลของเรานั่นเองนะคะทำจาก ตะกร้าผลไม้เก่าๆนะคะ ที่เราเอานำมาดัดแปลงใช้เนาะทุกคน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูข้างในเลยนี่นะคะ ข้างในนะคะเราก็จะใช้ด้าย ร้อยอ่าเย็บร้อยเป็น แบบห่างๆไว้นะทุกคน คือเราไม่ต้องการที่จะใช้สกอตเทปติด เพราะว่าเวลาที่มันโดนน้ำแล้วมันจะ มันจะลุ่ยออกนะคะ เราใช้วิธีการ ใช้ เย็บเอาแล้วกันนะคะ มันจะได้ทนเนาะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะที่เป็นพื้นรองก้นเราก็จะใช้พลาสติกนะคะ ก็ควรระวังนิดนึงนะคะ ทุกคน ต้องใช้พลาสติกที่ไม่มีรูเนาะ ก็ก่อนที่เราจะมารองก้นเราก็ ตรวจเช็คดูให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเขามีรูรั่วไหมนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตรงขอบเราก็จะใช้วิธีการเย็บเหมือนกันนะคะ เย็บแบบตาห่างๆนะคะ เพื่อให้พลาสติกนะคะ เกาะกับตรงกำแพงตรงนี้นะคะ ตรงขอบของตะกร้าตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยว เรามาตรวจสอบความเรียบร้อยข้างในก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน จะเป็นทรงแบบทรงแบบบ้านจั่วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดปิดได้แบบสบายๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่ไม่ต้องเย็บอะไรล็อกลงไปเนาะ เพราะเวลาที่เราเปิดเข้าเปิดออกมันก็จะง่ายนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเทส เทน้ำลง ตรงพื้นนี้ดูนะคะว่า จะโอเคไหม เดี๋ยวเราไปลองเทสด้วยกันเลย จะลองเอาต้นบอนสีอนุบาลของเรานะคะ มาวางตรงนี้ด้วยว่า เขาจะพอดีไหม เขาจะดีใจไหมคะ เขาได้บ้านใหม่แล้วทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้งานกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองเทน้ำลงไปตรงพื้นนี้ดู นี่ค่ะ ไปค่ะ ไปทดลองกันเลย อันนี้เราก็ออกมาอยู่ตรงนอกระเบียงแล้วนะคะ ก็จะแสงก็จะมืดๆหน่อยนะคะ พอดีเราทำเสร็จค่ำไปนิดนึงเนาะ หลังเลิกเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง เทสกันเลยนะคะ ลองทดสอบกันเลย นี่นะคะ เราก็จะนำน้ำนะคะ เทลงไปเลย ดูซิว่า น้ำจะรั่วไหม นี่นะคะ ก็ โอเคนะคะ ถือว่าผ่านนะคะทุกคนน้ำไม่รั่วนะคะ ใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองเอาน้องนะคะ บอนสีมินินะคะ ไซส์มินิ ไซส์ baby ของเรานะคะ มาไว้ในตู้อบนี้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยว เราจะเอา ชายชนนะคะ ตัวมินิมินินะคะ มาไว้ในนี้เลย ได้บ้านใหม่แล้วนี่นะคะ โอ้พอดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ โอ้มืดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หนุมานอมพระพา ว้าวว้าวน้องได้บ้านใหม่แล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้ของเรา ไป อยู่บ้านใหม่แล้ว นี่นะคะผลจากการที่ ใบนี้นะคะก็คือผลจากการที่เราใช้ตัว เอ่อ ตัวนี้นะคะครอบครอบเขาลงไปอย่างนี้นะคะ ทีนี้พอเวลาที่เจออากาศร้อนๆตรงพลาสติกตรงนี้มันจะมีความร้อนนะคะ แล้วทำให้ ใบของน้องเขานี่นะคะ ยุบไปเลยนะคะ ทุกคนเจอความร้อนเนาะ เราก็เลยลองเปลี่ยนเป็น ใช้ตรง ตู้อบแบบนี้ดูนะคะว้าวมันพอดีมากค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่ง นี่เลย นี่ค่ะทุกคน พอดีมากๆเลยนะคะ ก็ได้อีกประมาณหนึ่งต้นนะคะ ก็จะได้ประมาณห้าต้นนะคะ แบบพอดีพอดีที่ไม่เบียดกันมากนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ ถือว่าผ่านเลยนะคะ เวลาที่เราจะเปิดปิดก็แค่นี้เองค่ะทุกคน แค่นี้เองนะคะ เวลาที่เราจะเปิดก็เปิดขึ้นมาแค่นี้เองนะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครมีตะกร้าแบบนี้นะคะ ก็อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้นะคะ เอามาทำประโยชน์ได้นะคะ ทุกคน แบบนี้เลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีทุกคนแค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะนี่นะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาดูตอนเช้าๆแล้วนะคะทุกคน เราก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ คือมันเหมาะมากนะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ นี่ของเราก็คือหน้าระเบียงมีอยู่แค่นี้นะคะ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ มีพื้นที่แคบๆนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะจัดเก็บต้นบอนสีของเรานะคะ ให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ สวยงามนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ